โอ้ว้าว นี่ น่ารักไหม กุหลาบ White Rose กินแล้วด้วยจ้ะ อืมหอมอ่ะ สวัสดีจ้ามาพอกับช่อง MeYada พากินนะจ๊ะมีสภาพมากินไอศครีม Cornetto White Rose นี่ เห็นรูปกุหลาบตรงหน้าแพ็กเกจหรือเปล่าจ้ะสื่อเพราะว่ามันเป็นรูปดอกกุหลาบนะจ๊ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าเป็นรสชาติออกใหม่เมื่อ เมื่อห้าสัปดาห์ที่แล้วหรือประมาณเดือนกุมภาเนาะจ๊ะนี่มาแกะแพ็กเกจกันเลย Cornetto White Rose ข้างนอกเป็นแบบ รูป อะไรนะกุหลาบ โอ้ว้าว นี่ น่ารักไหม กุหลาบ White Rose กินแล้วด้วยจ้ะ อืมหอมอ่ะ เดี๋ยว ขออ่านขางซองกันนะจ๊ะ ว่าผสมอีหยังหรือเปล่า อ่านแบบว่าสดๆกันเลยอ่ะ คุกกี้สอดไส้น้ำเชื่อมรสช็อกโกแลต อืม เป็นไอศครีมดัดแปลงใส่ว่าข้างในมีน้ำเชื่อมเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้ากินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สวยอ่ะ น่ารัก ออกไปเลย อืม น้องกุหลาบ หวานอร่อยกลมกล่อม ฟินอะ แล้วติดกัดโค่นไปนั่นเลยนะกัดได้ปะเนี่ย อืม <laughs> ง่ายเป็นไง หอมเนาะ อืม สามสิบห้าบาทจ้ะ อันนี้เด็ดมาจากแบบว่ามินิมาร์ทแถวบ้านนะจ๊ะแต่ในเซเว่นอาจจะไม่ขายอะไรนะจ๊ะ เหมือนมีเม็ดอะไรแหละแล้วมองไม่ค่อยเห็น อร่อยอ่ะ แต่เย็นฟันนิดนึงเลยอ่ะ อืม อมแล้วให้มันแบบ ละลายในปากเลยจ้ะ กินของแสบนี่บ่ต้องแบบรีบกินนะจ๊ะค่อยๆกินแล้วแบบว่า ค่อยๆสัมผัสความอร่อยมันอ่ะเพื่อนๆเป็นหรือเปล่า ค่อยๆอมนะให้มันละลายแบบค่อยๆแบบ <laughs> อร่อย อืม เป็นคนมักกินแบบว่าไอศครีมพร้อมกับโครนอ่ะ อร่อยมาก ชอบ ถูกใจอ่ะ อืม เริ่มเจอช็อกโกแลตแล้ว อืม เข้าหน้าร้อนแล้วเนาะจ้ะ ประเทศไทยร้อนเร็วเนาะจ้ะหน้าร้อนเร็ว กินไอติมคลายร้อนได้จ้ะเพื่อนๆ อ๋อ ข้างล่างเป็นช็อกโกแลตจ้ะ อันจิ๋วเหรอ อร่อยอ่ะ ถ้าคะแนนเต็มสิบก็ให้สิบเลยจ้ะ อืม เอาไปพรคลิปหน้าแล้วจ้าว่าสิพาไปกินหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย